นี่ก็เป็นภาพการแสดงน่ารักน่ารักของเด็กๆจากโรงเรียนอนุบาลตุ๊กติ้วนะคะ ที่มาสร้างสีสันให้กับเวทีงานตลาดอาริยะค่ะ โดยมีครูตุ๊กรอยทรายและอาสิริดีรัตนาที่เป็นครูฝึกซ้อมการแสดงค่ะ เบื้องหลังนั้นจะมีความยากง่ายแค่ไหนไปฟังกันค่ะ
สิ่งที่ประทับใจของเด็กพวกเรานะคะ เด็กเด็กที่เป็นเด็กชาวอโศกหนึ่งสิ่งที่ที่เขามีเนี่ยคือความอดทน มีความอดทน มีความมุ่งมั่น แล้วก็มีความรับผิดชอบ สิ่งเหล่านี้ที่ที่เป็นเด็กของพวกเราที่ได้ถูกฝึกปลูกฝังตรงนี้ไว้อะ
ครูตุ๊กก็ตุ๊กก็เป็นคนที่แบบว่าเขามี อ่าความสามารถพิเศษที่ก็แปลกนะฮะ เขาก็ตีด้วยนะแล้วก็แต่เวลาเขารักเขาก็รักมากเด็กเขาก็รู้ว่าที่ครูตีเนี่ยเพราะเขาทำผิดอะไรยังไงจนกระทั่งวันหนึ่งเขาเกิดศรัทธาขึ้นมาว่าเราพาเขามาแสดงมาอะไรเนี่ยเขาเกิดความปลาบปลื้มว่าชุมชนยอมรับเขาเนี่ยนะ ผมก็รู้สึกว่าเขาจะเป็นลูกหม้อที่ดีแล้วพ่อครูก็เมตตามากเลยนะทุกนะมาหาเรามีเพลงแต่งเพลงมาก็มาให้เด็กร้องอะไรอย่างเงี้ยท่านเมตตาเรามากเลยผมก็มีความตั้งใจ ว่าจะทำสิ่งเนี้ยถวายพ่อครู เพราะว่าเราก็อายุมากแล้ว
แล้วการแสดงครั้งนี้นี่มีความยากง่ายแค่ไหนยังไงบ้าง
โอ้
ท่าจะเป็นท่ายากค่อนข้างยากเพราะว่ามันเล่นกันคนละ step ในหนึ่งเพลงเนี่ยในเพลงเดียวกันแกเป็นเล่นคนละ step แต่ก็ฝึกคือความเขามีความนิ่ง
ค่ะ
เด็กก็เราจะนิ่งแล้วก็มีความจำดี มันจะว่ายากก็ไม่ยากเกินไปจะว่าง่ายก็ไม่ง่ายเกินไปอีกค่ะ แต่ว่าเด็กๆเขาเขามีความตั้งใจที่จะให้ผลงานครั้งนี้ประสบความสำเร็จ ค่ะ
โรงเรียนก็จะรับผิดชอบทางด้านเรื่องเสียงเพลงเรื่องดนตรีเรื่องอะไรแล้วตุ๊กก็จะเป็นคนคิดรีวิวแล้วเราก็มาคุยกันว่าเออเพลงนี้ความหมายว่าอย่างนี้นะตุ๊กก็ไปคิดรีวิวมาเขาเก่งเรื่องรีวิวเขาเก่งเขาทำมาในสมัยพุทธธรรมเนอะเมื่อตอนอยู่สันติอโศกเราเป็นนักดนตรีแล้วก็เอามาเสนอว่าเพลงนี้เพราะผมมีทริคอยู่อย่างหนึ่งว่าคือเพลงที่พ่อครูเอามาเทศเนี่ยผมจะรีบเอามาทำอย่างพ่อครูเทศว่าถึงเวลายังที่ชาวอโศกจะอะไรเป่าขลุ่ยเพลงหนังมาหลังควายผมก็เอาเพลงนี้มาร้องเลยอ่าพอครูบอกว่าเออชีวิตของพวกเราเนี่ยนะคนไทยเนี่ยมันเป็นกสิกรนะเวลาพ่อท่านเทศพ่อก็จะพูดว่า กสิกรแข็งขัน <laughs> ผมก็เอาเพลงนี้มาเล่นอะไรเงี้ยคือผมพยายามสานต่อสิ่งที่พ่อท่านพูดให้มันออกมาเป็นเพลงอ่ะจะเห็นได้ว่าเพลงที่ผมเล่นไม่ใช่เพลงที่จะ ที่จะเป็นอะไรที่มันไม่มีสาระมันมีที่มาที่ไปอ่ะนะ
สิ่งหนึ่งที่ทำได้ดีคือเราจะไม่ทำในลักษณะของการเป็นการเหมือนเหมือนในห้องเรียน
อืม
เราจะเป็นทีมเดียวกัน
อืม
ระหว่างครูและนักเรียนสังเกตว่าทุกครั้งเนี่ยครูจะเข้าไปเป็นส่วนร่วมก็คือครู ในเมื่อเราบังคับเด็กแสดงครูก็ต้องทำได้ด้วยครูก็จะต้องไปด้วยอ่าลำด้วยคือเราเป็นทีมเราเป็นทีมเดียวกันเราไม่ใช่เราไม่ใช่เป็นแค่ครูผู้ฝึก
เมื่อกี้เราก็ไปรำด้วย ใช่ครับ ให้เขาอุ่นใจ
เขาไม่ใช่เป็นนักเรียนที่จะต้องมาเรียนรู้พวกนี้เขาจะต้องเห็นด้วยว่าแม่แบบแม่แบบก็สามารถหลายๆครั้งที่เด็กจะมีความรู้สึกว่ามันแข็งมันมันมีความไม่มีวิญญาณเพราะว่าครูผู้ฝึกเองไม่ได้เข้าไปเป็นส่วนร่วมตรงเนี้ยอันนี้เป็นคิดว่าน่าจะเป็นหัวใจสำคัญสำหรับเด็กเล็กนะคะ
ใช่ เด็กๆเนี่ยเราต้องพยายามอย่าไป ดุหรือว่าอะไรเขาเราบอกว่าดีแล้วนะลูกแต่มันมีดีกว่านี้อีกนะวิธีที่เราจะให้กำลังใจเขาไม่ใช่ว่าอะไรล้ำนานๆผิดอะไรมันไม่ได้เลย แล้วก็แม้กระทั่งเขาศรัทธาแล้วเนี่ยตอนที่เราสอนวิชาภาษาอังกฤษเนี่ย เรา adapt ให้มันว่าไม่ใช่ไปตั้งท่องศัพท์นะแล้วก็แบบว่าให้เขาพูดให้ได้เลยแล้วก็พาฝรั่งมาพูดกับเขาจริงๆเลยพอเขาประสบความสำเร็จอย่างหนึ่งเขาก็จะศรัทธาเราขึ้นมาใช่ไหม ครูหลีให้ทำอะไรเขาก็จะทำถึงชั่วโมงผมเนี่ยไม่ต้องไปประกาศเรียกว่าเอามาเข้าห้องเรียนนะเขาจะทิ้งชั่วโมงนั้นวิ่งมาเลยบอกถึงชั่วโมงลุงหลีแล้วมันจะมากรูกันนั่งรอพร้อมเสมออะไรเงี้ย
เรียนแล้วสนุกเหมือนได้มาเล่นนะเนาะ
ถ้า คือผมจะใช้ใช้การสอนแบบว่า
เอาเรื่องเรียนเล่นๆ
อ่าผมจะเรียนเล่นเรียนเล่นอย่างที่ว่าผมจะให้เขาฝึกคำว่าเดินหน้าถอยหลังผมก็จะให้เขาไปยืนที่หน้าโรงเรียนแล้วบอก go straight ตรงไป
Play and learn
turn right
เขาเรียก play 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 and learn
เลี้ยวขวา turn left เลี้ยวซ้าย อะไร เออเรียนเรียนแบบเล่นเล่นน่ะ
กว่าจะมาเป็นการแสดงที่ออกมาอย่างพร้อมเพรียงได้อย่างนี้ ก็ต้องผ่านการฝึกความอดทน ความรับผิดชอบ และฝึกการทำงานเป็นทีม ซึ่งเป็นพื้นฐานของการใช้ชีวิตที่เด็กๆได้เรียนรู้ผ่านการแสดง จนมีความมั่นใจที่จะกล้าแสดงออกค่ะ
จริงๆแล้วการแสดงแค่เป็นส่วนประกอบของชีวิตเขา ไม่ใช่ทั้งหมด ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แค่เป็นองค์ประกอบให้เขาได้มีการฝึกเป็นผู้นำฝึกการที่จะเชื่อมั่นเชื่อมั่นในสิ่งที่ควร
อืม กล้า อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือการทำงานกันเป็นหมู่อันนี้คือเน้นสิ่งสำคัญ
อืม อืม ใช่ใช่
ถ้าคนไหนมีแนวโน้มที่จะมีผลลบในเรื่องของการแสดงครูก็จะตัดบทบาทเขาลง
อืม
คนไหนที่ไม่กล้าเราก็จะฝึกคนนั้นขึ้นมา
อืม
คือเราจะไม่ให้คนใดคนหนึ่งเนี่ยโดดเด่นในเรื่องนี้
เด่น ใช่บรรลุธรรมเป็นทีม
เพราะว่า เพราะเราเพราะจริงๆเราก็ไม่ได้ส่งเสริมเขาในเรื่องของการแสดง เพราะว่าเรื่องสิ่งที่สำคัญที่สุดคือในเรื่องของชีวิตจริงที่อยู่ในประจำวัน
อืม จริง อืม
แต่การแสดงแค่เป็นองค์ประกอบของชีวิตเขาเท่านั้นเอง
ให้เขาได้ผ่อนคลายเนอะอืม เรื่องศิลป์เด่นเป็นงานทานวิชาต้องเมะเนอะ
ใช่ใช่
อืม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเจริญธรรมค่ะ
เชิญนำครับ
น้องภูมิน้องภูมิรำเพลงอะไรบ้างครับวันเนี้ย
เหลือเพลง
จำได้เปล่าเพลงอะไร
เพลงบัวบูชาแล้วก็เพลงรำวงสงกรานต์แล้วก็เพลง ข้างขึ้นเดือนหงาย
ตื่นเต้นไหมครับ ไม่เลยเหรอเพราะอะไรไม่ตื่นเต้นเลย
เคยแสดงมาเยอะแล้ว
คุณผู้ชมสามารถติดตามความน่ารักและความสามารถของเด็กๆ ผ่านทางเพจบ้านตุ๊กติ้วและสมุนพระรามนะคะ และนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของงานตลาดอาริยะค่ะ
ถ้าขึ้นเดือนงาย เราขี่ควายตามดวง แต่หนุ่มชาวเมืองหลวง มาพุ่มพวงเมืองตรัง อยู่กรุงอยู่นา ให้มันก็ฟ้าเดียวกัน ขี่ควายขี่เก่งก็เหมือนกันก็พระจันทร์ดวงเดียว เขาว่ารถยนต์สบายแต่ฉันว่าแม่ควายแท้เดียว อยู่กรุงไปไหนวานเสียวปืนปราณคมเดียวเราก็ตายต้นข่าวอ่อนเปรี้ยว ดูหยดผิวเรียงราย ห้อยชมแช่ช้อยขยิงรายขี่ควายแช่ช้าภาษาควายอยู่นาสุดแสนเมืองแมนไกลไกลเมืองก็ง่ายพอกัน ขอบคุณครับ ต่อไป